คณะสงฆ์ธุดงค์ธรรมชัย หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด รูป เดินทางเข้าสู่มหารัตนวิหารคต วัดพระธรรมกาย ท่ามกลางพุทธศาสนิกชนหลายหมื่นคนร่วมพิธีล้างเท้าพระธุดงค์ แล้วก้มกราบพร้อมกับตะโกนคำว่าสาธุ ซึ่งพิธีการนี้เป็นการต้อนรับคณะสงฆ์ที่ผ่านการบำเพ็ญเพียร ด้วยการอุทิศตนเดินธุดงค์ด้วยเท้าเปล่าพร้อมกับทำสมาธิ แผ่เมตตา ขจัดปัดเป่าภัยพิบัติตลอดเส้นทางที่ย่ำเท้าผ่านทั้ง หก จังหวัดพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วมในโครงการธุดงค์ธรรมชัยฟื้นฟูจิตใจผู้ประสบภัยน้ำท่วม สร้างสิริมงคลให้แผ่นดิน ตลอดเส้นทางเดินธุดงค์ธรรมชัย สามร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตรใน ยี่สิบสี่ วัน คณะสงฆ์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด รูป รวมพลิกฟื้นพื้นที่และจิตใจพุทธศาสนิกชนที่ประสบภัยตามตำนานพุทธกาลแล้ว ยังเป็นการสถาปนาเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ เดินจาริกทำภาวนาตามรอยพระมงคลเทพมุนีด้วย
การเดินธุดงค์ครั้งนี้ก็เพื่อกระตุ้นให้เกิดกระแสในการประพฤติปฏิบัติธรรม
เป็นทักขิไณยบุคคล
ซึ่งพบว่าเดินผ่านพื้นที่แผ่นดินแห่งใด
เป็นเนื้อนา
สาธุชนทั้งหลายก็ได้ร่วมกันเข้ามาสั่งสมบุญกุศล
และเป็นอายุของพระศาสนา
แล้วก็ได้ร่วมกันประพฤติปฏิบัติธรรมตลอดมา นั่นก็แสดงให้เห็นว่า
ก่อนที่เราจะได้ร่วมกันประกอบพิธี
ชาวไทยเองเนี่ยมีความสนอกสนใจในการที่จะ
จุดประทีป
สร้างบุญสร้างกุศลและก็สนใจฝักใฝ่ในกิจการงานพระพุทธศาสนา
บูชาธรรม กับพวกเรา
ซึ่งหลังจากเหตุการณ์น้ำลดแล้ว
ให้โยมพระธรรมทายาททุกรูป
ก็ถือว่า คนไทยเองได้สูญเสียหลายสิ่งหลายอย่างไปในระหว่างที่น้ำท่วม แต่ว่าในขณะที่พระธุดงค์ท่านเดินผ่านนั้น
จุดใจของเราเองให้สว่าง
คนไทยกลับได้ธรรมะได้สติ ได้มาสั่งสมบุญกุศล
ให้จุดดวงใจของเราให้สว่าง
ซึ่งถือว่าพระธุดงค์ทั้ง หนึ่งพันหนึ่งร้อย
ที่กาย
ยี่สิบเจ็ด รูปนี้ได้บรรลุวัตถุประสงค์
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีการต้อนรับคณะสงฆ์แล้ว พระสงฆ์จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด รูปเข้าร่วมพิธีบุญด้วยการสวดมนต์
เบาๆสบายๆ
นั่งสมาธิแผ่เมตตา
ให้นึกทบทวนให้ดีนะลูกนะ
พร้อมกับพุทธศาสนิกชนหลายหมื่นคนจนแน่นลานมหารัตนวิหารคต
นึกทบทวน
ภายใต้การนำสวดและให้โอวาทจากพระเทพยานมหามุนี ประธานสงฆ์ จากนั้นได้ถวายประทีปบูชาพระมงคลเทพมุนี ด้วยการจุดโคมประทีปพร้อมกันนับแสนดวง
สมนานันจะทัศนังเอตัมมังคลมุตตมัง การเห็นสมณะทั้งหลายเป็นมงคลอันสูงสุดของชีวิต ที่ว่าเป็นมงคลนั้นเพราะว่าเป็นทางมาแห่งบุญกุศล เป็นทางมาแห่งสวรรค์และนิพพานนั่นเอง
กิจกรรมปิดท้ายโครงการธุดงค์ธรรมชัยฟื้นฟูจิตใจผู้ประสบภัยน้ำท่วม สร้างสิริมงคลให้แผ่นดิน ด้วยการจุดพลุอย่างยิ่งใหญ่ ซึ่งเปรียบเสมือนส่งสัญญาณว่า คณะสงฆ์รวมถึงพุทธศาสนิกชนในลานพิธี จึงร่วมดูแลและสืบทอดพุทธศาสนา พร้อมทั้งให้กำลังใจผู้ประสบภัยให้มีกำลังใจในการดำรงชีวิตต่อไป พรทิพย์ม่วงใหญ่ Voice TV รายงาน